เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมโลโก้พิกเซลและเรามาเล่นเกม Melon Playground หรือ Melon Sandbox ผมติดชื่อเดิม และนี่คือเวทีมวย ที่เราจะเอามาเล่นในแตงโมกระบะทรายนี่กัน เริ่มคลิปมาจะถึง1 นาทีแล้ว เชิญผู้เข้าแข่งขันแตงโมกับพัมกินเข้าสนามไปแต่งตัวได้เลย เวทีสิเป็นหมวกกันน็อกด้วยแต่นวม พึ่ง พึ่ง พึ่งเฮือหล่อเท่เมื่อนักมวยสองฝ่ายเตรียมอุปกรณ์เถียเตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วขอเชิญให้มาอยู่ที่กลางเวทีต้องเข้าไปกันก่อนโอ้ยเฮ้ยแกสู้ฉันไม่ได้หรอกแกมันตัวเล็กกว่า ตัวเล็กกว่ายังไง ฉันก็สามารถเอาหมัดฉันซัดไปที่เบ้าหน้าแกได้จะถึงปลายคางมันจะเด็ดหรือเปล่าแกแน่ขนาดนั้นเชียวฮะตัวเล็กแล้วยังจะห้าวอีก เดี๋ยวก็เล่ามาแล้วมาแล้วไฟประจำตำแหน่งเฮ้ยเริ่มได้แป้งแป้งเอาละครับใครจะเริ่มก่อนในนั้นไอตัวใหญ่ต้องเข้าไปเปิดกันเลยเอ้ามันรูปหายไปไหนแล้ว เอาไหมอ้าวตัวเท่ากันแล้วนี่อย่างนี้ก็ค่อยน่าเชียร์หน่อยเว้ยฮัมกินต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนอ้าวเอานั่งทำไม ตอนนี้เขากำลังจะเดินไปหาแตงโมแตงโมจะทำยังไงก้าวข้ามเหมือนกันโอ้โหทั้งที่แกควรจะเดินหนีไปแกกลับเดินเข้ามาหาฉันอย่างนั้นเหรอถ้าฉันไม่ได้เข้าไปหาแกก็สอยไปกลางฉันก็ซัดแกไม่ได้เลยสิโอ้โหมันก็ง้างหมัดมาซะหมัดอันนั้นนะได้รู้สึกป้องกันโอ้โห โอ้โห โอ้โห พัมกินโดนศอกแทงไปแล้วนะครับ แต่ศอกงัดสิ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เลือดเขาเต็ม หน้าเลยนะครับผม ไม่รู้เลือดใครนะ เลือดตรงข้ามหรือเปล่า อุ้ยหุยหุย พัมกินยังไม่หยุดครับ เขายังเดินเข้าหาแตงโม แล้วเขาง้าง หมัดขวา หมัดขวาของเขา อุ้ย อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห ดูว่าหมัดขวาเขาจะส่งพลังกว่าหมัดซ้ายนะครับ ยังไง ตอนนี้แตงโมจนมุมแล้ว ต้องสู้แล้วล่ะ แตงโมง้างหมัดขวา แล้วก็ขวาไง โอ้ย โอ้โห โดน โอ้โห ปัด โอ้โห แล้วต่อยท้อง โอ้ย โอ้โห แตงโมป้องกันได้กากมาก แตงโมลุกขึ้นมา กูเป็นยังไง ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา แตงโมต่อย อื้อหือ แต่กันได้ แตงโมสวนคืนซัดเข้าไปคาง โอ้ย โอ้ย อื้อหือ แทบจะนอนลงไป โอ้โห แต่ยังลุกขึ้นมาได้ แตงโมบอกคือเป็นไงล่ะ ดูแขนฉันลอยเลย เอาแขนลอย ยังไหวอยู่ ว้า โอ้โห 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 เกิดการแลกหมัด อื้อหือ แต่ดูเหมือนว่า แตงโมน่าจะเจ็บหนักกว่าครับ ดูแผลที่ท้องเขาสิ ส่วนพัมกินนั้นแทบไม่มีรอยเลย ยังไง ยังไง โอ้โห โอ้โห สกัดขา สกัดดาวรุ่ง สกัดดาวรุ่ง โอ้โห ว้าว ว้าว เตะเข้าปลายคางนะครับ หัวขาดเลย ว้าย ตีนขาดด้วย เฮ้ย มันเป็นได้ มันเป็นไม่ได้ยังไงอ่ะ เอา โอ้โห โอ้โห ยังโหด ยังโหด พัมกิน ลงไปกองกับพื้นครับ หัวของเขาได้ไปคุยกับแตงโมเรียบร้อย ถือว่าแตงโมเป็นฝ่ายชนะ โอ้โห แตงโมเป็นแชมป์ในรอบนี้นะครับผม หลังจากนี้ต้องไปรักษาตีนก่อน ส่วนพัมกินต้องไปต่อหัวใหม่ แล้วก็ ตัดกระดูกใหม่ <laughs> โอ้ย โอเค เชิญทั้งสองออกจากสนามซะไป ก่อนจบคลิปนี้ ผมอยากจะบอกว่าผมหายไปไหน ที่ผมหายไปเพราะผมขี้เกียจ แล้ว แอปอัดวิดีโอมันมีปัญหา อัดไปอัดมา สัก 2-3 นาทีมันก็ดับเอง ก็ผมจะแก้ได้ก็ใช้เวลานานอยู่ แต่แก้ได้แล้วก็น่าติดอยู่ปัญหาเดียว ขี้เกียจ แต่ถ้าถามว่าคลิปหน้าจะมาเมื่อไหร่ มันมาอยู่แล้ว แต่แค่ว่าจะตอนนั้นแค่นั้นเอง อย่าเลิกดูไปก่อนเลย ลาก่อน บาย